สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกมมือถือเปิดใหม่นะกับเกม Plant VS Zombies 3 นะครับ ก็เกมที่คุ้นเคยนะ การต่อสู้ระหว่างเจ้าพืชนะครับ แล้วก็เจ้าซอมบี้นั่นเองนะ มาแล้วซอมบี้ ลักษณะเกมนี้จะเป็นเกมแนว Tower Defense นะครับ อันนี้จะเป็นภาคใหม่ของ PopCap เลยนะ Plant vs Zombie 3 Welcome to Zombania <laughs> โอเค ลักษณะการเล่นก็เหมือนเดิมนะ เก็บพระอาทิตย์นะครับ แล้วก็ เลือก summon เจ้าพืชออกมานะอันนี้เป็น Sunflower นะครับ แล้วก็มีเจ้าต้นถั่วนะ เดี๋ยวรอเก็บพระอาทิตย์ก่อน มาแล้ว เสียงวิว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 นี่ เวฟที่หนึ่งมาแล้ว นี่เก็บพระอาทิตย์ก่อน เก็บ นี่เอามาเพิ่ม เอา sunflower มาเพิ่ม โอ้มีอีกเลนหนึ่งเพิ่มขึ้นมา เพลงนี้ยังเพราะๆเล่นสบายเหมือนเดิมนะ เกมนี้ เคยเล่นมาตั้งแต่ Plant vs Zombie 2 ใช่ไหม แต่อันนี้ก็คล้ายๆของภาคหนึ่งนะ แต่เขาน่าจะมีเพิ่มเกี่ยวกับตัวซอมบี้แปลกๆนะครับ แล้วก็ต้นพืชแปลกๆเข้ามานะ เลนไหนมันจะดุกว่ากัน เลนไหนมันจะดุกว่ากัน แย่แล้ว นี่เนี่ยยิงประชิด เฮ้ยมันกินมันกินมันกิน ตายเลย แต่ก็ผ่านมาได้นะ โอ้มีระบบเป็นเหรียญโบนัสหลังจากจบด่านด้วยนะครับ โอ้สร้างค้อนได้แล้ว จะซ่อมบ้านเป็นแบบไหนดี เอานี้ดีกว่า ดูสวยดี โหตรงนี้มันจะต้องมีบอกเลยนะว่า ซอมบี้บุกครั้งล่าสุดนี้คือเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยว นั่นลุงเดฟเหรอ ทำไมนอนอยู่ในกองมันฝรั่ง ลักษณะก็คือจะเป็นด่านลุยไปเรื่อยๆนะครับ เล่นเพลินๆเลยเกมนี้ โอ้เดี๋ยวนี้เครื่องตัดหญ้ามัน โหดขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> มาลุยกันเลย โอ้เริ่มมาเรามีเจ้ามันฝรั่งกับเจ้าถั่วให้ด้วยนะ รู้ละ summon นี่มาก่อน <laughs> summon sunflower มาก่อน เอาอีกต้นหนึ่ง มาแล้วมันมาแล้ว นี่ยิงไปเลย เอามันฝรั่งกันไว้ก่อน อยากได้ sunflower อีกอันหนึ่ง โอ้ข้างหน้านี่ใกล้แล้ว ใกล้แตก แย่แล้วแตกไปแล้วด้วย เอาถั่วมาเพิ่มก่อน มันฝรั่งมันฝรั่ง ด้านนี้ล่ะแล้วด้านนี้ล่ะ โอ้โชคดีที่ยังชนะมาได้ง่ายๆนะ เกือบไปเหมือนกัน อ๋อทุกครั้งที่เราผ่านโปรเกรสตรงนี้มันก็จะได้ของรางวัลนะครับ โอ้เครื่องตัดหญ้าเดี๋ยวนี้ไฮเทคนะติดจอมอนิเตอร์ด้วยมันเหมือนติดคอมมาด้วย กลายเป็นเครื่องจักรไปแล้ว เครื่องจักรผีสิง ไปลุยอีกด่านนึง มาเริ่มลุยกันเลย นี่ sunflower ไปอีกหนึ่ง จะได้เร่งพลังงานแสงอาทิตย์นี่มาแล้ว ขออีกต้นหนึ่ง ไม่รู้ว่ามันจะมาเลนไหนก่อนนะ3เลน มาแล้วนั่นไง อ่ะวางเจ้าต้นถั่วลงไปเลย เดี๋ยวเลนไหนมีตัวแบบดูโหดๆนี่ วางมันฝรั่งก่อน <laughs> นี่แหละเลนนี้แหละ มันฝรั่งไปโลด อยากวาง อีกต้นหนึ่งอ่ะ โอ้แย่แล้วเราต้องการ พลังงานแสงอาทิตย์อย่างด่วน แย่แล้วถั่วยังวางไม่ได้ไม่ใช่ถั่ววอลนัท ทันไหมเนี่ย ตรงนี้วอลนัทอีกต้นหนึ่ง ถั่วไป เรียบร้อยนะครับ แรกๆนี่ยังง่ายอยู่ ผ่านมาได้สบายๆเลย ลุยด่านต่อไป อ๋อมีต้นพืชใหม่มาแล้วเป็นแบมบูชูตนะครับ ตัวนี้นี่จะยิงยังไง โอ้โหยิงเป็นจรวดมิสไซล์ อย่างโหด โอ้แต่ใช้ค่า พลังงานแสงอาทิตย์5เลยนะ อย่างเยอะอะ ยิงทีดึงระเบิด โอ้แต่ว่า กว่าจะบรรจุกระสุนไม้ไผ่กระสุนหน่อไม้ ใช้เวลานานนะ วางตัวนึงก่อน หยุดศัตรูไว้ด้วยวอลนัท เวฟสุดท้ายมาแล้ว เลนล่างยังไม่มีเลยอ่ะ แย่แล้ว แย่แล้ว ขาดพลังงานแสงอาทิตย์อีก2นะ ทันไหมเนี่ย เร็ว นี่นะ โอ้ยังไม่ตายด้วย โอ้โชคดีที่เอาวอลนัทลงมาทัน เรียบร้อย ก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับ ต้องเล่นในสโตร์นอกนะ แต่ว่าไม่ได้ใช้ VPN นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดของ APK ไว้ให้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ช่องผมไว้นะ เจอกันในคลิปต่อไปครับผม วันนี้ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ